ครับสวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้มาไถขึ้นร่องให้เพิ่นเนาะครับ เพิ่นว่าเพิ่นเพิ่นเสียหญ้า ไปเสียไปเสียมาเพิ่นว่าคูเพิ่นเสีย เพิ่นว่ามันเพิ่นบ่มีร่องบ่มีคู มันสิเป็นพื้นเรียบเลยครับ เพิ่นก็เลยว่า เฮ็ดจั่งใดน้อจั่งสิได้มันจั่งสิมีคู ก็พอดี มีคนรู้จักผม เห็นผมเฮ็ด ก็แนะนำเพิ่น ไปติดต่อหาผม เลยเอิ้นผมมาเบิ่งไร่ มาเบิ่งไร่ให้แหน่ สิเฮ็ด ร่องให้ มีคูคือเก่าได้บ่ มันเพิ่นเสียไปเสียมาคูมันเสียเนาะครับ เพิ่นก็เลยว่ามาดึงให้แหน่แต่ว่าเพิ่นว่า มันเพิ่นสูงเดะมันข้อยสูงว่าซั้น สิเฮ็ดได้บ่ ก็ ที่ที่เห็นก็ รถตอนนี้ก็เห็นแต่หางเนาะครับ ความสูงของมัน ต้นมันสูงท่วมรถ ท่วม รถไถมินิ เสี่ยกรุงรถไถน้อยเฮา ตัวเล็กจอมพลังของเฮา ท่วมมิดเลยครับเห็นแต่หาง หลายคนโทรมาถามผมว่า มันแม่สูงสูงสิสิเข้าเฮ็ดได้บ่ลูก สิเฮ็ดให้แม่ได้บ่ มื้อนี้ผมสิมา มาให้เบิ่งให้หายข้อสงสัยเนาะครับมื้อนี้มาเบิ่งเด้อว่ามันสูง มันเฮ็ดได้บ่ เฮ็ดได้สบายมากเลยครับ เบิ่งครับเบิ่ง ขึ้นคูตอนนี้ มันจากพื้นเรียบๆแล้วกลับมามีคูคือเก่า เนาะครับตอนนี้ รถไถมินิของเฮานี่สามารถเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดได้ทุกอย่างนะครับ ขึ้นคูได้สวยเลยครับตอนนี้ นี่คือไถไปแล้วครับ นี่คือไถไปแล้วนะครับเนาะ ขึ้นคูได้สวยเลย คูมันกลับมามีคือเก่า เมื่อกี้นี่เขาเจ้าก็ออกก็เบิ่งให้เขาเจ้าเขาเจ้าโอ้ดีใจหลาย คือเฮ็ดดีแท้ มันก็บ่หักมันก็บ่เสียหาย บ่ได้เหยียบมันเด้เนาะครับ หายสงสัยเนาะครับบัดนี้เนาะผู้ที่โทรมาถามผมหลายคนโทรมาถามผมว่ามันต้นสูงนี่มันสิเฮ็ดได้บ่มันสิบ่เหยียบมัน ข้อยหักเบิดบ่ ผู้ใดเขาเจ้าก็โทรมาถามผม มื้อนี้ผมสิมา รีวิว ถ่ายคลิปให้เบิ่ง ให้หายข้อสงสัยเด้อครับ นี่แหละครับ รถไถมินิของเฮา ก็เห็นแต่หาง <laughs> ต้นมันท่วมรถเลย <laughs> แต่ว่าไอ้ตัวเล็กจอมพลังนี่ก็ ดันไปจนได้เฮ็ดจนได้เนาะครับ ครับก็ จังไดก็ติดต่อหาผมได้เนาะครับเนาะเบอร์โทรผมก็ผมเอาลงไว้ในเฟซก็หลาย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  หลายหลายหลายเที่ยแล้วครับ ครับ สวัสดีครับ